สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพ็ชรรัตน์เภสัชนะครับวันนี้จะพามาดูเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ Accu-Chek รุ่น Guide นะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ ข้างในกล่องก็จะมีแถมเข็มเจาะเลือดนะครับให้ 24 เข็ม ก็คือ 4 ลูกลูกละ 6 เข็มครับเป็นเข็ม Fast Click นะครับแล้วก็ตัวแผ่นตรวจเลือดนะครับ 25 ชิ้นนะครับ ข้างในก็จะมีตัวกระเป๋าใส่เครื่อง นะครับ ตัวเครื่อง ปากกาเจาะเลือด ครับ และแถมเข็ม Fast Click เพิ่มอีก 1 ลูกนะครับ ก็คือ 6 เข็ม คู่มือการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานตัวเครื่องนะครับก็เตรียมปากกาก่อนเลยนะฮะตัวเลขตรงด้านล่างคือความลึกนะครับหมุน ปรับความลึกได้เลยครับผมส่วนมากก็ใช้อยู่ที่เบอร์1ครึ่งหรือเบอร์2ก็เข้าแล้วนะครับวิธีใช้ถอดฝาปากกาออก ใส่เข็ม ปึ๊บ แล้วก็ปิดฝาครับ พอปิดฝาเสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องนะฮะ ตัวเครื่องก็ หยิบแผ่นออกมา1แผ่นนะครับตัวกล่องแผ่นจะเป็นกล่องกันหล่นเนาะกันชื้นนะครับ แล้วก็เสียบไปที่เครื่องได้เลย พอเสียบปุ๊บเครื่องจะติดเองอัตโนมัตินะครับรอให้เครื่องขึ้นเป็นรูปหยดเลือด ลักษณะนี้คือพร้อมใช้งานนะฮะแล้วเราก็เจาะ ได้เลย ตอนเวลาเจาะนะครับกดด้านท้ายของปากกานะครับผม ครับ พอได้เลือดแล้วแล้วก็แตะที่ปลายแผ่นได้เลยครับผม ห้ามป้ายด้านบนหรือด้านล่างนะฮะตั้งแต่ตรงๆเลยเดี๋ยวแผ่นมันจะดูดเข้าไปเองครับเต็มแถบปุ๊บก็4 วิ เห็นผลเครื่องก็จะอ่านค่าทันที แล้วก็ ดีดแผ่นทิ้งแผ่นได้เลยครับจะมีปุ่มทิ้งแผ่น เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ เครื่องก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับหรือกดปิดก็ได้ก็คือกดปุ่มโอเคค้างไว้ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวปากกาเจาะเลือดนะครับรุ่น Fast Click รุ่นนี้นะฮะก็คือ ลูกโม่นะครับ ลูกหนึ่งใช้ได้6เข็ม นะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนเข็มก็คือดึงสลักด้านสีขาวเนี่ยฮะ ดันมาและดันกลับ ให้เป็นเลข5ก็คือเข็มที่5เข็มจะเริ่มที่เข็มที่6ครับพอ6เจาะเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาที่5นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเข็มอีกทีนึงก็บิดมาบิดกลับเพื่อเป็นเข็มที่4นะครับแล้วก็เจาะได้เลย ข้อควรระวังนะฮะก็คือ ปากการุ่นนี้ ห้าม ถอดออกก่อน เข็มจะหมด นะสมมติว่าถึง 6 5 4 อย่างเงี้ย3 2 1 ถ้าเรายังไม่ได้ใช้อะแล้วถอดออกก็คือเสียหมดเลยใช้ไม่ได้ ใส่เข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ สังเกตง่ายๆตัวเข็มที่ใช้แล้วหรือใช้แล้ว ใช้ยังไม่หมดแต่ถอดออกก่อนมันจะยาวขึ้นและมีขีดสีแดงตรงนี้นะฮะ ตัวที่ยังไม่ใช้จะสั้นกว่านะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นใช้เสร็จให้ใช้ให้หมดก่อนถึงถอดออกนะครับผม ส่วนตัวฟังก์ชันของเครื่องนะฮะก็ ตัวเครื่องนะครับจะมีหมดเก็บความจำได้720 ครั้ง นะฮะแล้วก็ มีแยกหมวดหมู่บันทึกได้ก็คือจะแยกจะเป็นผลรวม นะครับ7วัน14วัน30วัน90วันหรือจะแยกเป็นก่อนอาหาร หลังอาหารช่วงอดอาหารหรือช่วงหลับนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ